โอ้โดน คนเฉย สากเหรอ อะไรวะใช่สากไหมวะทำไมมันสะบัดอย่างนี้ อะไรอะไม่ใช่สากเว้ย เออสาก อะไรอะ สละนี่วะ อะไรวะเนี่ย มาไงอะ มายังไงเนี่ย <laughs> ไม่สู้เลย อะไรวะ ก็ว่ากัดแปลกๆมั่วหมดเลยเมื่อกี้ สากบ้างสีเทียอะไรไม่รู้มั่วหมดเลย <laughs> แต่ตัวเล็กๆพี่ เฮ้ยซากเหรอ พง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 เฮ้ยปัดปัด โลว่า2 โลได้ เอาเว้ยพงแปลกเมืองเว้ยพงแปลกเมืองพงแปลกเมือง <laughs> โอ้ไม่เจ๋ต้องแล้วพี่โดน หน้าล่างหน้า ระวังปลายขั้นระวังปลายขั้น 3 โล เอ๊ มาพงแปลกเมืองมาแล้วเว้ย เฮ้ยพงแปลกเมือง เออ
สวัสดีครับ พบกับผมเมฆ MTF นะครับ วันนี้ก็ออกหมายกันตั้งแต่เช้ามืดอีกแล้ว อากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะครับวันนี้ ลมเบาๆ ไม่มีคลื่นน้ำกำลังสวยเลยนะครับ วันนี้เรามาหมายสะพานแพรกเมือง หมายเดิมที่คุ้นเคยกันดีนะครับ เป็นหมายที่ผมมาตกปลาทำคลิปเป็นประจำ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานเด็ดๆอะไรมาให้ได้ลุ้นได้ชมกันอีกไหม เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปกันเลยครับผม ตอนแรกว่าจะไปหัวสะพานนะครับ แต่เหมือนได้ยินเสียง ปลา กระโดดตรงนี้ ก็เลยว่าเดี๋ยว ใส่เหยื่อแล้วเดินตีลองไปเรื่อยๆดีกว่า
โอ้โดน คนเฉย โดนยิงด้วย สากเว้ย นึกว่าติดผักตบ อะไรวะใช่สากไหมวะทำไมมันสะบัดอย่างนี้
อะไรวะ ใช่สากไหมวะทำไมมันสะบัดอย่างนี้
อะไรอะไม่ใช่สากเว้ย เออสาก อะไรอะ สละนี่วะ เอ้ยไม่ใช่ สีเสียด อะไรวะเนี่ย มาไงอะ มายังไงเนี่ย เดี๋ยวจะ งง <laughs> ไม่สู้เลย อะไรวะ <laughs> โคตรงงเลยตัวนี้ ขนาดคลายเบรกแล้วก็ยังไม่วิ่ง เดี๋ยว ลากขึ้นมาเลย มาไงวะ โอ้โห น่าจะ 3-4 โลตัวนี้ เชี่ยอุ้ย เดี๋ยว แรงมันยังไม่หมดนะเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้วิ่งเลย ก็ว่ากัดแปลกๆเอ้ย งงเว้ย เสื้อใครไม่รู้ขอยืมก่อน โอ๊ยพัน งงมากอ่ะเดี๋ยวนี้ โอเค อุ้ย รู้เรื่อง อะไรวะเนี่ย ยังงงอยู่เลย เอ้ยอะไรวะ กินงงมากตัวนี้ โอ้โห ปลาสละนะครับ มั่วหมดเลยเมื่อกี้ สากบ้างสีเทียอะไรไม่รู้มั่วหมดเลย โอ้ไม่คิดว่ามันจะเป็นสละนะเนี่ยเขากินช่วงเช้ามืดด้วย โอเคนี่นะครับปลาสละชายฝั่ง <laughs> ปลาสละชายฝั่งนะครับเป็นตัวที่2ในชีวิตที่ตกได้กับชายฝั่งนะ ก็ตัวแรกไปได้ที่ปากพนัง แล้วก็ตัวนี้มาปลดล็อกแล้วนะครับที่ บ้านตัวเองที่หัวไซนะครับสะพานแพรกเมือง โอ้โห เสียวตัวเบ็ด ก็ตัวนี้นะครับไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นสละไม่คิดว่ามันจะมากินเวลานี้นะครับ ก็ตอนแรกผมตีไปก็กดเปิดกล้องกะว่าจะเก็บ footage เก็บคลิปเก็บอะไรหน่อย แล้วก็อยู่ดีๆมันก็ ตัวนี้มากัด แล้วก็กัดแปลกๆด้วยกัดลักษณะแบบว่าอยู่กัดนิ่งๆผมคิดว่าเป็นผักตบเป็นหญ้าอะไรด้วยซ้ำ ผมก็เลยยกคันแล้ว ลองวัดดูไม่ชัวร์คือมันกัดไม่เหมือนปลาเลยนะครับ แล้วพอวัดดูเอ้าสรุปเป็นปลาขึ้นสะบัดน้ำแล้วมันก็สะบัดน้ำอยู่กับที่อย่างนั้นอะไม่วิ่งไม่อะไรเลยพอขึ้นสะบัดน้ำอย่างนั้นผมก็คิดว่าเป็นปลาสากแล้ว แล้วก็คลายเบรกให้มันวิ่งดูมันก็ไม่วิ่งก็มาตามสายมานิดนึงงัดมาแล้วก็ขึ้นสะบัดน้ำซ้ำอยู่ที่เดิมอย่างนั้นนะครับไม่วิ่งเลยตัวนี้ แปลกมาก สู้เบ็ดแบบงงๆคนก็งงๆนะครับกัดงงหมดเลยอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ได้กับเหยื่อปลั๊กทรงดูโอไทมินนาวนะครับแต่ตัวนี้เป็นเหยื่อของแบกิงตัวเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นเบ็ดของ LF นะครับอันนี้ผมใส่ขนาดเบอร์ 2 ไว้นะครับนี่ติดเบ็ดท้ายตาเดียวเองมั้งเนี่ยดู เนี่ยผมรู้แล้วว่าทำไมมันไม่วิ่งนะครับดูท้องมันดิ โคตรผอม ตัวโคตรบางเลยน่าจะไม่มีแรงแน่เลยเนี่ยตัวเนี้ยโคตรสุดมากินเวลาเนี้ยตี 5อยู่เลยสุดยอดเลยเช้านี้ได้ปลาแล้วได้ตั้งแต่เช้ามืดเลยแสงยังไม่มาเลยนะครับดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยดู โอ้สลิง MTF นะครับขนาด30ปอนด์เองนะผมใช้เหยื่อจะได้ออก action ได้เต็มที่ฟิวๆหน่อย ตัวนี้ไซส์ก็ประมาณ3น่าจะ3โลได้แต่3โลเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยชั่งดูอีกที ก็เมื่อกี้นะครับได้กับชุดนี้เลยนะครับคัน Horizon 8 ฟุต 6 MH ประกบกับรอก Shimano Stella เบอร์ C3000 นะครับสายก็ Pro Hunter ถัก13 ขนาด PE 1.5 สายหน้า 40 ปอนด์แล้วก็สลิง MTF ขนาด 30 ปอนด์นะครับ สุดยอดเลยเช้านี้ ก็ฟ้ายังไม่สว่างนะครับเดี๋ยวขอตัวปลดปลาแล้วก็ตกปลากันต่อก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงมีแสงเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกัน โอเค หาแต้มต่อไปกันครับผมยังไม่สว่างยังมีโอกาสอยู่ ช่างเลยที่ตายเลยที่กิโล ได้ เฮ้ยคุณดูถูกปลาผมเกินไป
ถ้าไม่ผมน่าจะติดอก
<laughs> ไม่แรงเลย มิกซื้อรัดร้อยเท่าอ่ะ พอตั้งใจว่าเอาไว้ตีไอ้นี่เลย มันข้าวนัด
ประมาณ20 กว่ากรัม
ปลาแช่ไว้ในน้ำมันเลยนะน้ำมันเย็น เพราะว่า แช่ไว้มันพอได้อยู่ชื้นๆนิด พอใต้รูปมันพอได้เลยนะนี่สักนิด ไม่รู้มาเลยซัดเข้าไป ไม่ใช่ แล้วพื้นที่ไม่มาตรงนี้อ่ะ เมกแลไม่เหมือนอยู่พร้อมๆไม่ใช่วุ้นปีเดียว พี่โดนกลางห้อง กลางห้อง เอ๊ะ นี่ป่าเราพี่โดน <laughs> ไม่ใช่ซากไอ้ป่าเรา เห็นบ่าวนั่นที่ชื่อเฟซชื่อดัสไหม แต่ตัวเล็กๆพี่ เฮ้ยซากเหรอ อะไรวะ พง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 เฮ้ยปัดปัด ปีดิวมาเอาก็เกี่ยวดิ ตีป้าเมกัน มาพงมาพง โลว่า2 โลได้2 โล2 โลได้สองได้สอง เอาเว้ยพงแปลกเมืองเว้ยพงแปลกเมืองพงแปลกเมือง <laughs> วาน
วาน
ว่านนิดว่านวิทติดแน่นเลยไม่ปือ ติดเต็ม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  โอ้ไม่เจอต้องแล้วไปโดน หน้าล่างหน้า
นี่ทำหือ
ตาม เชาะเชาะเชาะใต้ข้าง ป่าพงไว้ป่าพงไว้ ระวังปลายขั้นระวังปลายขั้น
ลกมีตี
3 โล
ลกแบบพวกนี้เดี๋ยวเปิดหน้าเราก็
เอ๊ ป่าพงแปลงเมืองมาแล้วเว้ย
มาแล้วครับกระโปรงแปลกเมืองตัวแรก
ปรุงน้ำพุ่มน้ำจิ้มอะไรมันจะน้ำจืดนั่งเรื่อง
สั่นสั่น
<laughs> เจิมเยอะไหมนะ
สุดยอด เนี่ยครับสายพีโปรวันเตอร์ทัก13
3 โลนาได้แล้วนะเดี๋ยวเล่หลังอีกทีเล่หลังหันหลังหันหลังอะไรโอ้ย
เฮ้ยต้องไปเพื่อน
เออ ตอนแรกซองผมมาเก๋ๆเหลือมใหญ่ขึ้นเบอร์ ตีเลยตีเลยไม่ปื้อ
ที่มันมีปากเอากัน
มี ปลาเก๋าบงแดงปลาเล้าครอบถูกปลาตรงนี้
แล้วพอข้าวจวงแต่ถ้าปลาบุ้งเองต้องจวงน้ำข้นเลย
มัน
อันตรายปลา บุ้งแดงแตกเมืองขึ้นใหญ่ทุกจะติดเดียตัวนี้ได้
เรื่องมากนะเนี่ยไม่ค่อยกินเวลามันขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ตีซื้อยังไงก็ไม่เอา
ใช่แต่บทจะเอาอยู่ดีๆมันก็เอาเอง บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ตั้งใจตกมันจะไม่มีทางน้อย
ใช่ โดนแล้วจ้าในที่สุด Weapon Secret 10 กรัมประจวส ใส่ดีใส่ดี ปลาจวดนับหนึ่ง มานี่นะ มาอยู่เคเคกันนี่ สจวตนับหนึ่ง
น้ำปูมัน
สจวตนับหนึ่ง
ไม่เห็นว่าจะนอนนู่นสักคืนล่ะ
นอนก้อนไหม
อุ้ย
เฮ้ย
พุ่งเร็ว
ป้ง
พุ่งเร็วพุ่งเร็วปล่อยปล่อย ปล่อยวิ่งเลยปล่อยปล่อยปล่อยวิ่งเลย
ปลาจวดเราก็กินอยู่ดิ <laughs>
เล่นสักพักก่อน
ไม่เพื่อเดี๋ยวเอาข้อเกลียวตามไป เอามีสวิงใช่ไหมเอาได้เดี๋ยวผมเอาไป เดี๋ยวผมเอาไปเกี่ยวเองไม่เป็นไร
โอ้ใส่สวยใส่สวย
ได้
ตายแล้วเขาได้แต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อะไรทำไมตื้อจังเลย โอ้จวดใหญ่นี่มา ขึ้นมาก่อนไปช่วยเขาก่อน หรือผมจิกก่อนดีวะเขายังไม่ขึ้นเลย <laughs> วิบเหยื่อวิบ วีอะไรนะ Secret Secret Weapon นะครับ ขนาด10 กรัมสีเขียวตอง สีเขียวเลมอน แล้วก็คันวิโกรุส7ฟุต6 ml นะครับสายก็ซีมอนเตอร์นี้ขนาด 0.8 ปลาจวดไส้งามๆนู่นฝั่งนู้นโดนกระพงอยู่ โดนกระพงอยู่ ระหว่างที่เขากำลัง เย่อกระพงเราจิกกันก่อนดีกว่า
ตอนที่ว่าเขาได้ชุดสงครามได้แต่อะไรเนี่ยครบว่าเนี่ย 5 โล 7
5 โล 6 5 6
ประมาณ5 6 5 7
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่ผมก็อีก แต่เริ่มนักนี่เบามาแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เหนื่อยมาก ก็ตื่นไปตกปลาตั้งแต่ตี 4ตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ 10 โมงแล้ว <laughs> เพิ่งได้กลับบ้านประมาณเกือบ6 ชั่วโมงได้นะครับ ตกปลา เหนื่อยมากเช้านี้ ก็ผลงานวันนี้นะครับ ได้มาเป็นปลาสละ ไซส์ งามๆอีกแล้ว 3 โลกว่านะครับ ก็ตัวนี้ กัดแปลกมาก กัดงงๆมากนะครับ กัดเหมือน กอเหยื่อมาชนผักชนหญ้านะครับ ก็ตัวนี้เสียดายนิดนึง มันผอมนะครับ ดู พุงคอดเข้าด้านในแล้วดูด้านข้าง บางมาก ดูดิ นิดเดียวเอง บางนิดเดียวเองนะครับ นี่ขนาดไซส์ ขนาดตัวบางขนาดนี้ยัง3โล7ถ้าเกิดว่าอ้วนๆหน่อย มีน้ำมีนวลหน่อยน่าจะ4โลกว่า5โลเลยนะตัวนี้ เสียดายผอมไปนิดนึง แล้วก็เสียดายที่มันสู้เบ็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่ามันผอมด้วย แล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีแรงขึ้นสะบัดน้ำอย่างเดียว แล้วก็ไม่วิ่งไม่อะไรเลยคลายเบรกจนหวาน แล้วก็ยังไม่ดึงไม่ออกไม่อะไรจน งัดขึ้นมาเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่หลุดนะครับ ก็ตอนเอาขึ้นมาก็เบ็ดติดตัวเดียวแล้วใกล้จะหลุดแล้วเมื่อกี้ ก็วันนี้นะครับปลากัดค่อนข้างดีเลย มีผมได้ปลาสละตัวหนึ่งพี่ดนที่ไปตกด้วยกันก็ได้ปลากระพงไซส์3โลกว่า แล้วก็พี่เอ็มก็จิกได้ปลาจวดแล้วปลาสากมากินปลาจวดที่ติดเบ็ดนะครับ แล้วก็ได้ปลาสากตัวนั้นขึ้นมาก็6กิโลกว่า 6.8 กิโลนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นัทวยจิกได้ปลากระพงไซส์5โลกว่าอีกตัวหนึ่งปลาวันนี้ปลาใหญ่ค่อนข้างดีเลย ก็ช่วงเช้าผมไปตีปลาสากตีอะไรก่อนก็ได้สลามาตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บ ช่วงสายๆไปจิกปลาจวดจิกปลาเล็กก็ได้มา 2-3 ตัวนะครับ ก็ไม่ได้เอากลับมาก็ฝากไว้ที่พี่ดล ก็ วันนี้ก็ค่อนข้างสนุกอยู่เหนื่อยมาก แบตกล้องก็จะหมดแบตคนก็จะหมดแล้วตอนนี้เหนื่อยมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับคงไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ไหวแล้วจริงๆ <sighs> เหนื่อยมากเดี๋ยวก็ต้อง ทำปลาทำอะไรอีกอย่างอีกเยอะเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากอะไรไว้ด้วย ก็ปิดคลิปสั้นๆพอคลิปนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า